ไปจ้า บ่ได้เชื่อหรอวะ ในเฟียน ขับรถกลับบ้านนะจ๊ะ
Ej. Kan du sluta prata thai?
เอา
Jag vet du pratar Sverige.
ลืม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 ที่ จะบอก
Du pratar thai för mycket.
ว่าสิล่ะ
Och ingen fattar.
ไปแล้ว
Kör ut.
โยลึง ใจเย็นๆค่อยบ่ทันได้แข็งอยู่ ครับบ่ทันได้แข็งอยู่อย่าฟ้าว นั่นเห็นบ่เห็นบ่ เชื่อเด้อ มันจะแว่นตับบ่ไหมเชื่อเด้อ ขับรถกลับบ้านนะจ๊ะ สามีเอารถมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ก็เลยจะกลับบ้าน ก็เลยจะขับรถกลับบ้าน เอาเอาไฟแดงข่อยก็ได้ พริบแผบพริบแผบอยู่ เด็กน้อยก็นั่งอยู่นี่อะพี่น้องค่ะ เสียงกิน เสียงกินกินเขา ปิกนิกในรถ พักที่นี่นี่ สายงอยเลิกงานห้างกับห้างก็เลิกงานพี่น้องค่ะ เลิกงานมาไปรับอันตอนจากบ้านเพื่อนแล้วก็ มาเอา รถ มอมอเตอร์ไซค์ สายงอยก็ได้ขับรถกลับบ้านต่อ
Se när jag gör.
Jag ser inte.
Men jag sticker ut handen.
Ser du bilen bakom då?
Nej, jag är, jag är blind.
กำลังจะเลี้ยวนะคะ ค่อยๆขับไปนะคะ เดี๋ยวก็ ถึงจุดหมายปลายทาง Titta. Åka fort då. โรบิน โอ้เฮ้ย <laughs> ขึ้นโน่น เอาเอา เอาขี่มารถทั้งหน้า รถสวนมา น่ะถึงบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย เก่งว่าสั่นแห้งขับย่ามคืน มีรถบ่ล่ะข้างหลัง ตีไฟเลี้ยว เบรกจุกจุกเอาโอ้ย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 มันกันนะสิจอดเขาได้บ่เนอบัดนี้กันนะเออโอ้ย kan jag parkering? Det går inte. Hur då? Robin? Kan jag parkering bakom? Det tror jag inte.
Jo, du, du har ju körkort, du ska ju kunna.
Så, nu då. Svänga in här. Eller hur? Eller?
Försiktig, försiktig. Ja, fortsätt.
Eller för nära. Gå ut då.